ถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดี ปัญหาขอทานย่อมเกิดขึ้นครับ แล้วถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจดี ความคิดของคนนั้นก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงคนที่มาเป็นขอทานนั้นผมไม่เชื่อนะครับว่าเขาเป็นโดยนิสัย แล้วเขาอยากจะเป็นขอทานแล้วผมก็เชื่อนะครับว่าถ้าประเทศเรานั้นมีเศรษฐกิจที่ดี ทุกคนร่ำรวยคงไม่มีใครอยากจะมาเป็นขอทาน ทุกคนมีศักดิ์ศรี ทุกคนมีความรักตัวเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น มันเป็นสิ่งที่เขาไม่มีทางอื่นครับ ขอทานนั้นเกิดจากเรื่องของคนจน ขอทานนั้นเกิดจากเขาไม่มีทางไปแต่วันนี้โครงสร้างของขอทานของเราเปลี่ยนไปครับมันเป็นธุรกิจขอทานธุรกิจเหล่านี้เมื่อทำขึ้นมา ภาพพจน์ของประเทศเราไม่ดีครับ แล้วถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องเท่าที่เข้าใจประเทศไทยเรามีเด็กขอทานอยู่ประมาณสัก 20,000 กว่าคน อยู่ตามเมืองใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพชลบุรีระยองเชียงใหม่ถ้าเกิดเรามาดูนะครับประเทศในอาเซียนนั้นตอนนี้เริ่มมีการไปมาหาสู่กันมากขึ้น ถี่ขึ้นจำนวนของคนนั้นขยายตัวขึ้นครับ วันนี้ขอทานออกมาในรูปแบบใหม่มีการเช่าเด็กจากพ่อแม่ ที่เข้ามาทำงาน ในประเทศไทย ในลักษณะของผิดกฎหมายพ่อแม่เหล่านั้น ต้องทำงานต้องทำมาหากิน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องอดสู คนไทยเรานั้นวันนี้เราทำได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งไปเช่าเด็กมา แล้วก็เอาเด็กเหล่านี้นะ ไปทำตัวเป็นขอทาน หรือ ทำตัวเป็นพระปลอม เป็นเพราะว่าความคิดแล้วค่านิยมของคนไทยวันนี้ตกต่ำมากเหลือเกินนะครับ ศีลธรรม ของเราต่ำมากฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่สังคม เป็นสิ่งที่รัฐบาลนั้นควรจะหันกลับมาดูนะครับ ในเรื่องของการดูแลเป็นหน้าที่ของผู้นำในสังคม ที่จะต้องเข้ามาคิดนะครับว่า เรานั้นพัฒนาประเทศได้ดีเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดว่าประเทศไทยนั้นร่ำรวย ประเทศไทยนั้นทุกคนมีอันจะกิน ไม่เชื่อครับว่าจะมีขอทาน วันนี้ถ้าเราจะคิด ว่าการแก้ไขคือการจับ การแก้ไขก็คือเอาใส่คุกไปผมว่ามันไม่ใช่ทางออก ทางออกก็คือว่าจะทำยังไงให้เศรษฐกิจประเทศไทยนั้นดีจะทำยังไงให้คนไทยนั้นมีความคิดถูกต้อง นั่นก็คือสิ่งที่อยากจะเสนอนะครับว่า ขอทานเป็นปัญหา ขอทานนั้นเกิดจากสังคม ที่ไม่เข้มแข็ง เกิดสังคมที่ยากจน แล้วขอทานนั้นทำให้ภาพพจน์ของสังคมเราไม่ดีครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ